สวัสดีครับ FC แฟนคลับร้อยพันล้าน ตอนนี้เจ้าพ่อพันล้าน เมื่อ3 วันก่อนอยู่บนเขา เมื่อวานนี้อยู่ที่ทะเลนะครับ วันนี้กลับมาที่กรุงเทพมหานคร อยู่ที่ตึก กระทรวงพลังงานหรือที่เขาเรียกว่าเอ็นโกนะครับ ยังไงก็ต้องมานะ ลูกค้าชั้นดี โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูจะมีการ ไหว้พระพรหมกันพรุ่งนี้ มาดูทีมงานจับจีบดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาดูกัน นี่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 มืออาชีพมืออาชีพมืออาชีพ วัยรุ่นของเราร่วมงานกันมาเป็นร้อยกว่าปีนะ <laughs> คุณพี่สาครพี่สาครเฮ้ยวันนี้เรามาจับจีบสไตล์อะไรครับ
ก็จับจีบก็ยาท้องช้างธรรมดานะครับดอกใหญ่
ดอกใหญ่อ๋อ
นี่คือทำเสาให้มันดู
นี่พันเสาให้ด้วย
เสาให้ดูดี
นะ นี่นี่นี่ไม่ธรรมดานี่รับงานในวังมาตลอดนะงานกทมงานราชงานหลวงเนี่ยงานเต็มมือช่วงนี้สุขภาพอาจจะไม่ค่อยดีหน่อยแต่ก็รับงานได้เหมือนเดิมนะครับ
ติดงานหลักก่อน
ในงานแต่ลูกค้าประจำเราจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเรื่องของฝีมืออ่ะเนี่ยแล้วก็พี่ เราไม่เลือกสีฟ้าขาวเป็นสีของที่นี่นะสีของที่นี่นะครับ
ถ้าสีฟ้าขาวก็จะต้องเอาฟ้าขึ้น ขาวเป็นแม่ตัวรองรับ
ฟ้าขึ้นขาวเป็นแม่รองรับนะครับรู้สึกผมจะเกะกะไหมเนี่ยดูดินี่ผู้ชายทำงานฝีมืออย่างนี้ผมชอบนะผมว่ามันดูดีอ่ะมันดูเท่อ่ะนะเราจะคิดแต่ว่าเฮ้ยมีผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยดูดิ เนี่ยดีๆทั้งนั้นนะครับ ถ้าไม่ดีเราไม่ทำนะนี่ดูดิรีบ ตีกลับมาเลยเดี๋ยวเสร็จแล้วอาจจะให้ดูทีมงานวัยรุ่นของเราต่อนะครับ บ๊ายบาย นี่มาดูด้านนี้